เพราะว่า
เออ
ต้องรอให้ร้านเปิด9 โมงถูกไหม
อ๋อ
ผมไปส่งแฟนกับส่งลูกที่โรงเรียน
เออกลับมา
ใช่ไหมผมก็เข้าไปมอบงานให้เพื่อนเข้าสอบแทน
อืม
แล้วผมก็กลับเข้าไปบ้านก่อนเพราะว่าร้านยังไม่เปิด
อื
นะ
ม
ทีนี้9 โมงเนี่ยร้านเปิดผมก็ต้องนั่งรถมาที่ร้าน นะ PowerPoint ผมทำ PowerPoint ไม่เสร็จอ่ะผมก็ต้องรีบมาเอา เล่มอ่ะมาให้อาจารย์พิเพลินที่วิไลแต่เมื่อวานนี้ที่เอาไปให้อาจารย์ 6 โมงผมไปที่ร้านอ่ะผมก็กลัวว่าเขาจะปิดผมไป6 โมง5 โมงครึ่ง เขาทำอยู่ประมาณครึ่ง เกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะแต่ผมบอกอาจารย์รีบพี่รีบให้ผมหน่อยเพราะผมต้องไปมสท
อ่าอ่า
เขารีบทำให้ผมใหญ่เลยผมว่าทำเล่มเดียวก่อนผมก็จับแล้วผมก็บึ่งไปเลย นะ นั่นแหละ
ก็ยังดีรู้จักบริหารจัดการ
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ <laughs> ผมนึกว่าอาจารย์จะไม่มาแล้ว
อาจารย์ยังไม่กลับเลย อาจารย์สารอรับรอรับทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> นั่นแหละก็ ซึ้งนะ <laughs> ต้องคือ ตั้งใจทำงานชิ้นนี้นะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ย ก็ไปคุกคีอยู่ใน EP
อืม
ถึงผมจะไม่คุกคีโดยตรงนะแต่ว่างาน EP เนี่ยผมไปทุกงาน
อืม
อย่าง Open House 2 ครั้งนะที่เดอะมอลล์งามวงวานรอบสุดท้ายที่ผมแจ้งอาจารย์ใช่ไหมไปที่
อืม
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั่นก็เป็น
อืม
Open House ของเขา นะซึ่งตรงนั้นอ่ะมันไปเห็นโดยตรง
ดี
นะผมรู้ว่า มันมีปัญหาแน่นอนอ่ะ
อ่า
ในระบบอ่ะ
อืม
แต่ว่ามันเกิดจากอะไรนะนั่นอ่ะผมอยากจะรู้ก็เลยต้องทำเรื่องนี้
อืม ประกายประเด็นนะ
ครับผม
ได้หัวข้อมาตั้งนานแล้ว
คือ
เวลาน้อย
นั่นนะ ครับ
ที่จริงเก็บบทความเพราะว่า
ใช่เดี๋ยวจะให้เอาไปเสนอ
มันจะพันไปถึงในเรื่องของการเรียนห้าตัวที่ว่า
ครับ
แล้วนี่ก็เป็นนโยบาย จาก gifted ลงมาเหลือ EP แล้วจาก EP นี่มาอาจจะเหลือ ABE เออเออเออ
มันเริ่มต้นนะอาจารย์ มันเริ่มต้นจากเขาเปลี่ยนระบบการศึกษา
นะ นี่
ใช่ไหมครับ จุดแรกเลยเนี่ยที่เริ่มเพราะว่าผมเนี่ย ผมพยายามที่จะตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เขาเริ่มมาจากที่เขาเริ่ม ภาคบังคับใช่ไหม จากป .6 อ่ะขึ้นไปเป็นม .3
อืม
พอขึ้นไปเป็นม .3 ปุ๊บเนี่ยปัญหามันเกิดแน่นอนเพราะเด็กมันไม่ได้คัดมาใช่ไหมฮะยังไงคุณก็ต้องเรียนให้จบม .3
ตรงนี้อยากให้เขียนตรงบทที่หนึ่งความเป็นมา
นะ นะครับ
อืม
อ๋อ
มันมาอย่างนี้เราจะได้รู้ว่าเนี่ยมันตั้งแต่ระดับชั้นมันมาตรงเนี้ยมันมีปัญหาเนี่ยคุณจะรู้ว่าแคะตรงนี้ออกมา
ครับ พอเขาเริ่มขึ้นไปเป็นม.3ปุ๊บนะ ทีนี้ไปตั้งเกณฑ์ให้โรงเรียนว่าห้าม คัดเด็ก ห้ามคัดเด็กก่อนว่าในท้องถิ่นคุณจะต้องรับให้ได้คุณจะต้องรับอ่ะโรงเรียนคุณดังแค่ไหนคุณก็ต้องรับเด็กในท้องถิ่น ก็เลยเป็นต้องมีเด็กในท้องถิ่นต้องเข้าโรงเรียนนั้น ใช่ไหมครับ แล้วก็พอมันขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีผลมาถัดตามมาทันทีก็คือระบบ ผลการเรียนนักเรียน ศูนย์มาเป็นแถบเลยแรกๆอ่ะใช่ไหมฮะเพราะว่าเด็กมันไม่ตั้งใจเรียนเด็กมันเรียนไม่ไหวเด็กมันเรียนไม่ได้ ศูนย์มันมาพอศูนย์มาปุ๊บนโยบายมา ห้ามเด็กติดศูนย์ เป็นนโยบายที่ครูรับไม่ได้ก็คือห้ามเด็กติดศูนย์นั่นแหละ นะมันก็เลยกลายเป็นเนี่ยมันเป็นผลต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ตอน
เดี๋ยวโทรไปบอกลี่ด้วยนะ เห็นไหมลี่ถ้ามาวันนี้พรุ่งนี้ได้สอบ
ครับ <laughs>
ที่กำลัง
เพราะพี่มาเมื่อวานอันนี้พี่ได้สอบ
กำลังนึกว่า เขียนที่ตรงไอ้หัวข้ออะการบริหารงานของระบบโรงเรียน
ครับ
จังหวัดนนท์แต่เกริ่นเริ่มแรกมาตั้งแต่กระทรวงนิดหน่อยมันมาสตาร์ทที่โยธินใช่ไหมนิดหน่อยแล้วก็มาโยงเข้าเรา
ครับครับ ขึ้นพรบนะอาจารย์พรบการ
ไม่อันนี้พูดถึงบทที่สองมันไม่ติด
อ๋อครับ
บทที่สองยังไม่ช่วยกันเลย
ที่สอง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงมันเริ่มมาที่คุณว่าจากภาคบังคับเนี่ยมันสตาร์ท
ครับ
ที่โยธินบูรณะใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอนิดหน่อยแล้วเสร็จแล้วเรามาเข้าเมืองนนท์เนี่ยเมื่อไหร่แล้วก็โรงเรียนเราก็ทำอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คุณก็ได้เห็นบริบทไง แล้วไอ้ที่คุณเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยว่าเออนะมันมีปัญหาตั้งแต่การคัดเด็กแล้ว
ครับ
ตรงเนี้ยมันพูดได้จนบทที่หนึ่ง
อ๋อครับผมครับ
นะ มันจะได้เห็นภาพไง
ครับ
มีคือเอาของตัวประเมินมาด้วยแต่ก่อนจะขึ้นประเมินก็พูดเกริ่นตรงนี้ไปก่อน
ครับ
นะว่ามันมาอย่างนี้มาแล้วก็กลับมาเรื่อยเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะได้อย่างนี้เพราะมันน่าจะ10
ครับ
ปีแล้วมั้งเนี่ย
ครับใช่
ใช่ไหมประมาณ
สิบ
ให้แอนได้พูดไหม
เกือบจะ 15 อาจารย์
แอนได้พูดความในใจยัง
เกือบครับเกือบ น่าจะ12 13
ยังใช่ไหม อืม อ่ะให้แอนพูดบ้าง มาแล้วมานั่งตรงนี้แอน
ละพัดไปนั่ง
ความในใจเออเราพัดมาแล้วเราพัดมาแล้ว
อะไรอ่ะนี่
มาแล้วมาแล้ว